มาแล้วรางวัลที่ 1 ป้าชาวยโสธรสุดเฮง ถูกหวย 12 ล้านรวยแบบไม่รู้ตัว วันที่ 16 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังกองสลากประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 286051 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 38ล่าสุด Facebook กู้ภัยจิตอาสา ได้โพสต์ภาพของผู้โชคดี ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคน โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 286051 งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเป็นจำนวน 2 ใบ ซึ่งตรงกับรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัลไป 12 ล้านบาท หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก กับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลใหญ่ในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ